ใกล้ปีใหม่ก็จะมีกิจกรรมก็คือตั้งฉายาก็ตั้งกันมาเรื่อยทุกปีก็จะมีข้อถกเถียงกันเนี่ยพอหลังจากตั้งฉายาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยมีรายงานข่าวว่าเรื่องการตั้งฉายารัฐบาลและรัฐมนตรีประจำปีของผู้สื่อข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลที่กล่าวกันว่ายึดถือปฏิบัติเป็นธรรมเนียมสืบต่อกันมายาวนานวัตถุประสงค์คือเป็นการสะท้อนความคิดเห็นของสื่อต่อการทำงานของรัฐบาล สื่อก็บอกว่าอันนี้เป็นการตั้งฉายาโดยปราศจากอคติเขาก็ได้มีมติร่วมกันตั้งฉายารัฐบาลรัฐมนตรีวาทะแห่งปีปีนี้ 2565 อันดังต่อไปนี้นะคะท่านผู้ชมคะมีความคิดเห็นเช่นไรก็
คอมเมนต์กันอืม
สื่อสารกันมาคอมเมนต์กันมาที่ SMS ของเรา 4642777 นะคะลำดับแรกก่อนเลยละค่ะฉายารัฐบาลหน้ากากคนดีสื่อตั้งฉายารัฐบาลว่าหน้ากากคนดีคือสื่อก็ให้เหตุผลว่าอย่างนี้ค่ะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่ทุกคนยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโควิดขณะเดียวกันภายใต้หน้ากากรัฐบาลที่สร้างภาพจำตลอดเวลาว่าเราเป็นคนดี นโยบายทุกอย่างทำเพื่อบ้านเมืองและประชาชนแต่กลับเกิดข้อกังขาว่ายังเดินตามเจตนารมณ์ที่ประกาศไว้หรือไม่เช่นนโยบายกัญชาที่อ้างว่าทำเพื่อประชาชนแต่มันเกิดผลกระทบจากการใช้ผิดวัตถุประสงค์กลายเป็นปัญหาสังคมบานปลายการออกกฎหมายควบคุมยังทำไม่ได้สุดท้ายผลักภาระให้ตำรวจเพิ่มขึ้นเพียงเพราะต้องการเช็คลิสต์ตามนโยบายที่หาเสียงไว้ นโยบายประชานิยมที่ออกแนวหาเสียงใช้ทั้งเบ็ดใช้ทั้งปลาหรือการประกาศแก้ไขรัฐธรรมนูญก็มีความคลุมเครือว่าประโยชน์ที่ได้เป็นของประชาชนหรือนักการเมืองกันแน่แต่ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของพรรคการเมืองใดเมื่อออกมาในนามรัฐบาลประชาชนก็เคลือบแคลงสงสัยว่าภายใต้หน้ากากที่ประกาศนั้นเป็นคนดีจริงหรือไม่ ฉายารัฐบาลทั้งหมดหน้ากากคนดี
โอ้
สิ่งที่คุณทำเนี่ยคุณตั้งใจทำเพื่อประชาชนหรือตัวเอง เขาเคลือบแคลงสงสัยนายกรัฐมนตรีได้รับฉายาว่าแปดเปื้อนอันนี้รุนแรงมากค่ะแปดเปื้อน
กาแฟสว Coffee Plus 28 กาแฟที่เดาใจชอบมาก หอมกลิ่นโสม กรุ่นกลิ่นกาแฟ กลมกล่อมอร่อยแท้ ต้องกาแฟสว สนใจโทรเลยค่ะ 02 105 4179
นะคะโดยเขาก็อ้างว่าปมวาระดำรงตำแหน่งนายก8ปีเนี่ยสั่นคลอนภาพลักษณ์พลเอกประยุทธ์ตลอดปีที่ผ่านมากลายเป็นข้อครหาถึงความชอบธรรมในการครองเก้าอี้นายกต่อเนื่องยาวนานพลเอกประยุทธ์ถือเป็นนายกคนแรกของไทยที่ศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ 38 วันสังคมสงสัยในตัวพลเอกประยุทธ์ที่มักพูดเสมอว่าไม่ยึดติดอำนาจทุกอย่างทำเพื่อบ้านเมืองและประชาชนไม่เอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้องยิ่งเมื่อมีปัญหาใต้พรมถูกขุดคุ้ยขึ้นใกล้ตัวเกินกว่าจะปัดความเกี่ยวโยงทั้งนโยบายประชานิยมทุนสีเทาหนุนพรรคการเมืองหรือแม้แต่นักการเมืองใกล้ตัวทหารใกล้ชิดที่เข้าไปนั่งในบอร์ดบริหารบริษัทพลังงานแม้พิสูจน์ทางกฎหมายไม่ได้แต่ทำให้ถูกมองว่าไม่ได้ใสสะอาดผุดผ่องอีกต่อไปจึงได้ฉายาแปดเปื้อน
อืม
นะ
ค่ะ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้รับฉายาว่ารองนายกลองเป็นนายกสักครั้งจะเป็นไร
อืม
แม้เพียง38 วันนะแต่ก็ทำสุดกำลังนะคะวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้รับฉายาเครื่องจักรซักล้างด้วยการใช้กฎหมายมาตอบสนองความต้องการของรัฐบาลทุกช่องทางนะคะอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขได้รับฉายาภูมิใจดูดพูดแล้วดอยพูดแล้วทำคือสโลแกนภูมิใจไทยทำได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เรื่องกัญชานี่แหละซึ่งทำให้เขาได้รับฉายาว่าพูดแล้วดอยส่วนภูมิใจดูดก็คือการดูดเข้าพรรคในเวลานี้จุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกและรัฐมนตรีพาณิชย์ได้รับฉายาว่าประกันรายได้ ประกันรายได้คือเป็นนโยบายหาเสียงของประชาธิปัตย์คือประกันรายได้แต่ว่าจนบัดนี้นั้นข้าวของยังขึ้นราคาไม่หยุดเลยคุณจะประกันอะไรได้บ้าง ดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีต่างประเทศได้รับฉายาว่าลุ่มลุ่มดอนดอนจากเอเปกงานใหญ่นะของไทยที่มาพร้อมกับ
ตับหัวใจหลักของการมีสุขภาพดี ฟื้นฟูสุขภาพตับ ด้วยสารสกัดจากขมิ้นชัน และสารสกัดจากตรีผลา สนใจโทร 02 105 4179 S c e r m i n Complex.
โอกาสทางเศรษฐกิจพอเปิดประตูบ้านขึ้นมาปุ๊บในฐานะเจ้ากระทรวงนั้นกลับไม่สามารถสร้างความรับรู้หรือดึงดูดความสนใจของคนในประเทศได้เอเปกรู้กันในเฉพาะวงที่เกี่ยวข้องไม่ต้องพูดถึงความสนใจจากทั่วโลกที่น้อยมากจึงเกิดการเปรียบเทียบกับรัฐบาลในอดีตค่ะนะคะสุพัฒนพงษ์พันธ์มีชาวโดนอีกแล้วสุพัฒนพงษ์โดนอีกปีหนึ่งนะคะ
โอ้ ค่ะ
ได้รับฉายาว่า power blank จากวิกฤตพลังงานเนี่ยแหละค่ะเป็นปัญหาหนักแล้วก็ได้รับฉายานี้ก็คือว่าคือบอแบะทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาได้รับฉายาว่าหน้าชัดหลังเบลอคือในพี่น้องสามปอพลเอกอนุพงษ์เนี่ยคุมภาพลักษณ์ได้ดีที่สุดในที่สาธารณะนะคะเพราะว่าแต่เบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยเขาบอกว่าเบื้องหน้าเนี่ยอย่างหนึ่งเบื้องหลังอีกอย่างหนึ่งนะเบื้องหลังเนี่ยคลุมเครือไม่ชัดเจนนะจึงได้ฉายาว่าหน้าชัดหลังเบลอสุชาติชมกลิ่นได้รับฉายาว่ารัฐมนตรีแรงลิ้นปากหวานขยันอวยเอ่ยปากแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โหเรียกว่าคือหวานอ่ะได้ครับก็เลยอันนี้ก็แรงเหมือนกันนะ
ค่ะ
ชัยวุฒนาคมานุสรณ์ได้รับฉายาว่าวันทองสองปอ เนื่องจากว่าคือทั้งป.ประยุทธ์และป.ประวิตรไม่รู้จะไปทางไหนดีนะไม่รู้จะไปทางไหนดีแยกร่างไม่ได้เลยเช้าไปกับพลเอกประยุทธ์บ่ายต้องแอบพลเอกประวิตรวันทอง2ป.นะคะวาทะแห่งปีอันนี้ฉายารัฐบาลได้แค่นี้นะคะส่วนวาทะแห่งปีเกลียดหรือไม่เกลียดก็ช่างคุณเถอะเพราะผมไม่รู้ก็มาจากว่าพลเอกประยุทธ์นั้นเนี่ยตอนที่ไปเป็นประธานเปิดการศึกษาวปอ.รุ่นที่
อืม
65 เมื่อ 9 พย. 65 ในหัวข้อบทบาทภาครัฐเอกชนและการเมืองในการรักษาความมั่นคงแห่งชาติก็พูดกันนักข่าวว่าเกลียดหรือไม่เกลียดก็ช่างคุณเถอะเพราะผมไม่รู้นี่คือฉายาปีนี้คือนายกโดนแรงมากคือแรง
ผมไม่รู้ โอ้โห ปีนี้แรงกว่าปีที่แล้วอีกค่ะ
แรงกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วได้รับอะไรนะ
ใช่ ปีที่แล้วของพลเอกประยุทธ์นี่เป็นชำรุดยุดโทรม